สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามแลงเด้จ้า
สองรอบวันนี้
ใช่ ทั้งเช้าทั้งแลงพบกับเจ้าแม่รถตู
สาวจังหวัดไหนคะพูดอีสานชัดเจน
้ สาวชัยภูมิ
นะคะ เขาแบบภูมิใจในสาวชัยภูมิมากนะคะเจ้าจะพูดภาษาชัยภูมิ
แมนจ้า
ภาษาชัยภูมิก็แตกต่างนะ
จ้า
ขอนแก่นก็แตกต่างโคราชก็แตกต่างนะคะแต่บอกวันนี้ จะที่ไหนนะจังหวัดไหนนะน้องน้ำก็ซื้อรถเราได้
ใช่
โตโยต้าโม่งน้อย
77 จังหวัด
Hiace เครื่อง 3,000 GL แท้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องน้ำมาดูว่า GL แท้มันดูอะไรกันบ้าง้
โอ ได้เลยพี่ขวัญ
นะคะ
นี่วันนี้ไลฟ์พิเศษนะคะเช้าก็ไลฟ์กับอาจารย์เย็นก็ไลฟ์กับอาจารย์
ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะหน้าโม่งน้อยคันนี้
คุณครู
หน้าโม่งน้อยคันนี้นะน้องน้ำนะบอกเลยว่าถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นก็จะเรียก
จ้า
Transformer หรือหน้ากระจังหน้าโครเมียม้
โอ
เซตนี้น่าจะหลายพันเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติเราซื้อตัวเปล่าๆนะคะคุณลูกค้า
อ๋อ
ต้องสั่งมาใส่นะถึงจะได้โครเมียมตัวนี้
ทรานส์ฟอร์เมอร์ที่หนามันคือหุ่นยนต์น่ะเหรอพี่ขวัญโอ้ยคือเลยคือ
ถูกต้อง จ้ะ
คันบบอกนึกบอกเนี่ย
ค่ะ อันนี้นะพี่ขวัญบอกเลยนะคันนี้นะคุณลูกค้าค่ะ GL แท้นะได้โครเมียมได้กระจังหน้าแบบนี้นะ
จ้า
ปี 2018 ราคา
689,000 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะ
ราคาจิ๊บจิ๊บ
สวยสีขาวแท้ไม่ได้กลับสีโม่งน้อยแท้นะคะ GL แท้ไม่ได้แปลงร่างมานะคะ
มา
<coughs> ทำไมพี่ไอแล้วไม่รู้อ๋อพี่จินนี่
เราดู
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ ดูเขาได้ไหม
ไป
<coughs> ถ้าเครื่อง 3,000 น้องน้ำ
จ๋า
เบสิกดูง่ายๆเวลาลูกค้าไปดูรถนะอยากรู้ว่าเครื่องเท่าไหร่ก่อนนะ
จ้ะ
ถ้าเพื่อนเครื่อง 3,000 จะมีแอร์แบ็ก
แอร์แบ็กสองฝั่งใช่ไหมพี่
อยู่ ใช
โอ่
ค่ะถ้าเป็นเครื่อง
้
2,500 ตัวเดิมจะไม่มีเครื่องตรงนี้จะไม่มีแอร์แบ็กตรงนี้นะแล้วก็โคมด้าน คอนโซลตรงนี้จะเป็นสีออกโทนสีจางๆอ่ะ
อ๋อสีเทาเทาดำเทาดำ
สีเทา เทา เทาจางๆอ่ะไม่ใช่เทามืดแบบนี้นะคะ
อ๋อเทาสว่าง
เทาสว่างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบนะเครื่อง GL จะอยู่ตรงนี้ไอ้เครื่องตัวโม่งน้อยจะอยู่ตรงนี้นะคะ
เครื่อง อ๋อ เราต้องขยับตรงนี้ออกไหมพี่
น้องน้ำต้องถอดตัวนี้ดูสิ
อ๋อ ยู่มันออกมาได้ค่ะท่านผู้ชมยู่เบาะตรงกลางนี่ตรงคอนโซลกลางออกมาแล้วเขากับพับเบาะไปเดิม มาเมือง
เดี๋ยวดูดึงไว้นะอย่าทับนะคะ
จ้าจ้า
อันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตอนนี้พี่ขวัญสตาร์ทให้ดูเลย ใหม่ทุกจุด mark ศูนย์ทุกจุดนะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้นะท่านใดที่ได้ไปนะคะ บอกเลยว่าได้ปีใหม่มากดูเพจก่อน เพจใหม่มากค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ตรงนี้ถ้ามีอะไรมานี่ตอกเพจใหม่ไม่มีราคาเลยนะ
ใช่
อันนี้เพจเดิมนะคะ
เพจเดิม
แบตเตอรี่ใหม่นะคะ เครื่องใหม่มากไม่มีเลย ไม่มีรอยแกะ ไม่มีแกะฝาสูบไม่มีอะไรเลยนะคะคุณลูกค้า
รอยมาร์กจากศูนย์เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ รอยมาจากศูนย์เลยนะคะ แล้วถ้ารถเก่าก็ลองย้อนขึ้นมามองตรงนี้ ถ้ารถโทรมมาก ตัวนี้เขอะขาไปหมด ตัวนี้ก็จะเก่าตามแผงก็จะพังตาม
แผ่นกันความร้อน
เนี่ยสีเดิมจากโรงงานเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
อืม อื
เห็นไหมคะ
ม
สีเดิมด้านในรถสีขาวจะเป็นสีประมาณนี้เนี่ยค่ะ
อืม
ดูด้านในเลยค่ะ จะต้องสีโทนนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะตัว GL แท้สีขาวนะ โทน GL แท้สีขาว สีด้านในตัวรถกับสีนอกตัวรถจะต้องแตกต่างกันนะคะ แต่กลุ่ม robot เม็ดอาร์ตจะต้องอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ
เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยค่ะกลมดิกเลยไม่มีบิดเบี้ยวเลยชัดเจ
ใช่ไม่ว่ามุมไหนนะคะ
น
คุณลูกค้านี่ค่ะ แกะให้ดูได้เลยสวยๆอย่างนี้เลย อันนี้เครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ คุณลูกค้าขา GL แท้นะคะ อยู่กับพี่ขวัญกับน้องน้ำเนาะ
ใช่
ที่อะไรน้องน้ำ ที่กฤษฎา
ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะบนถนนกาญจนาภิเษกนะคะแล้วก็ เรานะคะมีรถมากกว่า700คันการันตีชื่อเสียงที่เปิดมาเกือบ20ปีเลยค่ะ
ใช่ แต่รถที่หายากวันนี้ก็คือตัวนี้แหละ หายากมาก
ม่วงน้อย
เวลาคุณลูกค้าเอาเบาะลง คุณลูกค้าก็เก็บให้เรียบร้อย ไม่งั้นเสียงมันจะดังนะคะ นี่ค่ะ
อ
นี่เอาลงค่ะ
๋อพับเก็บให้เรียบร้อยมีสอง่ฝั่ง
ใช นี่ค่ะ
เหมือนมาเรียนหนังสือเลยนะวันนี้
นี่นะคะ ตรงนี้ถ้ามีคนนั่งคุณก็ยกขึ้นได้เลย
พับขึ้น
น้องน้ำขึ้นไปฝั่งโน้น
โอเค อ่ะ
น้องน้ำดันลงแล้วก็ยกขึ้น
กด อึ๊บแล้วก็ดึงคืน
นี่นะคะ ถ้ามีคนนั่งเยอะคุณก็ให้เขาเห็นไหมพอเราปิดเบาะปุ๊บเสียงก็เงียบแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ คุณลูกค้า ได้เบาะหนังนะคะ ที่นั่งตรงนี้นั่ง3คนก็ได้นะ
ใช่เลย
นั่งถ้าตามถูกต้องก็ต้อง2คนนะ เพราะมี
อ่า
belt ให้ 2อันตรงนี้นะคะ3กับคนขับค่ะนะคะ
โอ้ยตรงนี้ก็มี belt อยู่นะ
นี่ไงคะ1 2ไง
นี่
3 คนไง
มีเบลครบ3ที่เล่ย
ใช แต่บางคนตัวเล็กอาจจะนั่งเบียดเบียดกันไปได้หมดนะคะ หมุด
พวก
ประตูนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบไม่มีตำหนิค่ะคันนี้เลย เดี๋ยวพี่ขวัญปิดเครื่องดีกว่าเนาะจะได้เบาเสียงเพราะเราดูเครื่องยนต์แล้ว
ป่า
น้องน้ำเดี๋ยวเดินไป
โอเค
อันนี้ให้พี่ขวัญหน่อย
ได้ค่ะ
<laughs> นะคะคันนี้นะคะพี่ขวัญบอกเลยว่าเมื่อกี้พี่ขวัญสตาร์ทให้ดูแล้วก็ดูเครื่องยนต์แล้วบอกแล้วว่าคุ้มค่ามากๆเลย ปิดเพลงด้วย นะคะคันนี้นะ 689,000 บาทปี 2018 เครื่อง 3,000 GL แท้นะคะคุณลูกค้า GL แท้จะต้องมีอะไรเพิ่มอีกรู้ไหมน้องน้ำ ไฟฟ้าค่ะ
โอ้ ปุ่มเปิดกระจกไฟฟ้า
ไฟฟ้าเดี๋ยวเรา ฟรีดาวน์มันไม่มีเครดิตพี่ขวัญขอ 30,000 คันนี้ นี่ต่อนะคะคันนี้นะคุณลูกค้าถ้าเป็นตัว GL นะ ต้องไม่ได้ไปแปลงมาค่ะจากศูนย์จะต้องเป็นไฟฟ้าตัวนี้ นะคะ
เดิมจากศูนย์
แล้วก็ดูสิคะคุณลูกค้าค่ะบานประ
เม็ดอาร์ค
ตูนะ สวยค่ะนะคะ
รอยอยู่ครบ
วันนี้ชิลๆอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์กับพี่ขวัญกับน้องน้ำพาดูรถ
กฤษฎาค่ะ ใช
ม่วงน้อยนะคะท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้เข้ากรุงเทพหรืออยากตัดสินใจกลางอากาศนะคะสามารถชมคลิปนี้ได้เลย
่ ใช
และพี่ขวัญ่กล้าพูดว่าคุณสามารถ ตัดสินใจกลางอากาศโอนจองกับน้องน้ำราย่งานตัวหน่อยโอนจองยังไงเดี๋ยวช่วงที่พี่ขวัญดึงให้ดู
ใช โอนจองนะคะเพียงแค่ลูกค้าดูคลิปดูรถแล้วสนใจนะคะโทรหาน้ำก็ได้ค่ะหรือว่าฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะเบอร์ 0832222203 ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตตรงขอบประตูนะคะถ้ารถปะทะมาตรงนี้ ปุ่มตัวนี้จะหายหมดเลยนะคะคันนี้พี่ขวัญโลอ๋อสวยงามนะคะ
ใช่ มีครบทุกระยะ มีครบทุกระยะ
พี่ขวัญดึงให้ดูค่ะพี่ขวัญดึงให้ดูทุกคนนะคะ สังเกตได้มีพี่ขวัญนี่เลยไม่ไว้เล็บยาวนะคะเพราะว่าต้องเปิดตลอดดึงตลอดนะคะพอใส่ไม่ตรงก็จะโดนช่างด่านะคะ
<laughs>
โดนประจำค่ะช่างบอกพี่ขวัญชอบรื้อรถพี่ขวัญอยากให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจในคลิป่
นี่ ใช
นี้ได้เลยนะคะตาม
อยู่บ้านเพียงแค่ดูคลิปก็ตัดสินใจได้เลยว่าเฮ้ยรถคันนี้สวยจริงเดิมจริงอะไรจริงจะได้ตัด่สินใจในการจองและจัดไฟแนนซ์กลางอากาศได้เลยค่ะ
ใช ใช่ค่ะ ตรงนี้ด้านบนนะคะจะเป็นม่านบังแดดซึ่งไม่มีการผ่านการใช้งานมาก่อนยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย
พลาสติกยังอยู่เลย
นะคะยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะมือจับใหม่มากนะคะเดี๋ยวมาดูตอนที่2กันดีกว่าค่ะด้านบนนะน้องน้ำนะ ด้านบนตัวนี้น้องน้ำชิดไปซิชิดไปด้านในซิ
กว้าง กว้างขวาง
เป็นเบาะ ที่ รถคันนี้ดูแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นวิ่งนักเรียนเด็กเล็กนะคะได้เยอะหรือว่าจะวิ่งออฟฟิศ งานเร่งด่วนงานกระทัดรัดหรือจะวิ่งในครอบครัวนั่งในครอบครัวหรือจะเอาไปแต่งแคมปิ้งได้หมด
ได
นะคะได้หมดเลยนะคะคันนี้11ที่นั่งค่ะภาษี
้
ถูกกว่า4ประตูนะคะ10ประตูภาษี 4,000 5,000 คันนี้เหลือเพียง 1,900 บาทค่ะแต่สามารถใช้งานเทียบเท่า
1,900 1,900
หรือเกินกว่า 4 ประตูหรือ SUV ได้เลยนะ
สี่ประตูมันนั่งได้แค่สี่คนเองพี่คันนี้โหนั่งได้ตั้งเยอะ
ใช่ พี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะคะ แอร์ตัวนี้อุ้ยพี่แอร์แค่นี้จะเย็นเหรอ เนื่องจากเป็นโม่งน้อยนะคะ มันเป็นหลังคาเตี้ยนะคะ คุณลูกค้าเพราะฉะนั้นแอร์นะคะ จะส่งยาวไปถึงด้านหลัง เย็นฉ่ำแน่นอนรับรองไม่ร้อนนะคะ
มีช่องแอร์ส่ง
คันนี้ใช่ แอร์ด้านบนจะส่งไปหาคนด้านหลังนะ
นี่ช่องนี้เล
มีคนสงสัยว่ามันจะเย็นเหรอ
ย
แอร์ด้านบนค่ะ นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นคนโซนหน้านะคะ
ช่วงด้านหน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าปรับแอร์ได้เลยผ้าม่านได้พร้อมแล้วนะคะ
สวยมากเลยอะสะอาดใหม่เกรียงกิ๊บเลย
นะคะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 12,000 ค่ะคันนี้นะ600,000ถ้าจัดเต็มนะ
11,000 12,000 ค่ะ
ถ้าจัดเต็มประมาณหมื่นไม่เกิน13,000ค่ะ พี่ขวัญทำให้อยู่ในไม่เกิน13,000ได้เลย12,000กว่านะคะ คันนี้นะโซนนะ คุณลูกค้าบอกเกะกะเอาออกได้ไหมเอาออกได้เลย
เอาออกได้ค่ะ
ดึงออกให้ลูกค้าดูหน่อย ดึงแย้ม นี่ดึงออกได้เลยก็จะกว้าง แต่บางคนถ้าเป็นแนวออฟฟิศเขาอาจจะวางของวางแก้วก็มีได้เลยนะคะ ดอกเบี้ย 0% 2 ปีค่ะ ใครจองคันนี้กับพี่ขวัญกับน้องน้ำเอาดอกเบี้ย 0% ไป
ใช่
2 ปีเลยนะคะ
ใครดูคลิปนี้นะคะเอาไปเลย
และ
0% นาน2 ปีจ้า
นะคะ แล้วก็อาชีพพี่ขวัญรับจัดทุกอาชีพนะทำนา
รักค่ะ
ทำไร่ ทำไร่อ้อยทำไร่มันทำนาข้าว
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูรักหมด
โอ้ ล่าสุดน้องน้ำนะคะ จัดอาชีพเลี้ยงหมูนะ โอ้โห อนุมัติด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ บางคนบอกเลี้ยงหมูได้เลยโอ้โห
ได้ค่ะ
เป็นเศรษฐกิจที่ดีมากๆ เพราะคนกินเนื้อหมูไหม
กิน
เวลาไปซื้ออะไรอันดับแรกคิดว่าอะไร หมู
หมู
นะคะ คุณลูกค้าขานะ ถ้าอยากเลี้ยงแล้วเงินดีต้องหมูเพชรบูรณ์ค่ะ หมูดำเพชรบูรณ์
หมูทำเพชรบูรณ์
<laughs> นะคะ
ฟาร์มตัวเองด้วยหรือเปล่าพี่
น้องน้ำไหนๆตัวเล็กขึ้นไปให้ลูกค้าดูด้านในก่อน
มา เดี๋ยวน้ำเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะ
มุดได้ไหมคะ
น
มุดได้ไหม
ี่ห้ามอ้วนนะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ดูท่าลงด้วยนะ
อึ๊บ
ตอนนี้นะคะ ไปด้านหลังนะคะหมอมี 11 ที่นั่งมีหัวหมอนให้ครบนะคะคุณลูกค้า
มีที่วางแขนด้วยอะพี่ขวัญนั่งสบายเลยอะ
น้องน้ำสังเกตให้ลูกค้าหน่อยมีเบาะอันไหนขาดไหมคะ บอกลูกค้าได้เลย
ไม่มีเลยใหม่กริปเลยจ้าตึงเปี้ย
โอ้โห
ไม่มีแตกลายงา
คุณลูกค้าดูตามพี่ขวัญกับน้องน้ำได้เลย แล้วก็
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมาดูก่อน
สามารถตัดสินใจกลางอากาศตอนนี้ได้เลย มาแถวที่3มาแถวที่ 3
นี่ จะโชว์ตัวนี้มีทุกอันเลยมีที่วางแก้วทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะนั่งตรงไหนเหมือนเรานั่งรถทัวร์ feel ประมาณนั้นเลยค่ะ ได้รับความสะดวกสบายและทุกที่นั่งนะคะมีความปลอดภัยมี belt ให้ทุกจุดเลย นี่เห็นไหมเราไม่ได้แค่ขายรถที่แบบ แบบว่าสวยอย่างเดียวรถของเรามีคุณภาพมีความปลอดภัยด้วยเห็นไหมมี belt ทุกที่นั่งเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคันนี้
คอมเมนต์ด้วยเนาะ
นะคะ คอมเมนต์ได้นะ ถามได้นะคะ
ใช่น้ำจะได้มีเพื่อนคุยเดี๋ยวเหงา คอมเมนต์มาถามเลยคอมเมนต์มาถามเราจะได้คุยกับท่านผู้ชม
ฮะ ใช่ ของพี่ขวัญไม่ขึ้นไงเวลาคอมเมนต์พี่ขวัญไม่ค่อยขึ้น พี่ขวัญกำลังดูอยู่ อย่างนี้เราต้องออกหน้าจอใหม่ใช่ไหมถึงจะขึ้น
ออกใหม่ค่ะออกใหม่
เดี๋ยวพี่ขวัญกำลังดูคอมเมนต์ให้นะคะ แต่พอดีคอมเมนต์พี่ขวัญไม่ขึ้นนะ
ขอดู MU-X Series หน่อยครับ
อะไรจ๊ะ
MU-X
MU-X เหรอคะ
อยู่ข้างใน
มี X มีนะคะ
X Series ขอดู X Series
X Series ก็ Isuzu X Series ใช่ไหม เดี๋ยวน่าจะมีสีขาว เดี๋ยวพี่ขวัญพาดู เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน เพราะว่าลูกค้า request มาเยอะ
ใช
เนื่องจากไปเจอ่รถที่อื่นน่ะ มันไม่ใช่แบบ GL แท้ มันเป็นรถแปลง
ใช่
รถแปลงร่าง รถอะไรก็ไม่รู้มาแปลงขายชั้น แล้วก็เจอราคาเท่าเทียมกับ GL นะคะ มาดูบานประตูบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบยางประตูนี่สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็น
สิแกะของเขาอีกบอก
ไม่แกะไม่ได้อันเนี้ย
โอ้แล้วไป
แต่แกะได้ไหมแกะได้แต่เกรงใจช่างนะ
<laughs>
แต่พี่ขวัญให้ดูไงว่า ขอบยางเนี้ยคุณลูกค้าขาถ้าขาดสั่งเปลี่ยนให้เลยนะคะ เพราะแพงมาก
ใช่ค่ะ
โตโยต้าอะไรถูกมากค่ะ แต่ยางแพงมากค่ะ เพราะพี่ขวัญสั่งใส่ให้เลยพี่ขวัญเข้าใจ อะไรที่แพงแล้วลูกค้าต้องไปเริ่มต้นตัวเอง พี่ขวัญจัดการให้เลยนะคะ อย่างขอบยางประตูเนี่ยเส้นละ 5,000 บาท
วันนั้นเห็นพี่ขวัญจะปล่อยรถตรงเนี้ยรู้สึกมันแตกนิดนึงมั้งพี่ขวัญเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยอะ
สั่งเปลี่ยนเลยค่ะ
สั่งเปลี่ยนเลย
อะไรที่ safety ให้ลูกค้าได้เราต้องดูแล เราใส่ใจลูกค้าของเรายังการญาติเราเลยนะคะ
ใช
พี่ข่วัญกับน้องน้ำบอกเลยว่าขายรถหนึ่งคันนะทำไมถึงมุดมุดอยู่ในรถตรวจให้ลูกค้านะคะไลฟ์สดพี่ขวัญก็ตรวจด้วย ขายพี่ขวัญก็ตรวจด้วยทำไมพี่ขวัญต้องลูบตามเบาะมีขาดตรงไหนไหมถ้าหลุดสายตาจริงๆอ่ะพี่ขวัญถึงจะไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
มีรถตู้ 05 06 07บ้างไหมครับ
ใช่
รถตู้
ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามา
ม่วงน้อยไม่มีค่ะม่วงน้อยไม่มีเลยขายดีค่ะ เวลาเข้ามาก็ปุ๊บปั๊บเลยนะคะ คุณลูกค้า
แต่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะติดตามดูไลฟ์แชร์ของหรือดูไลฟ์สดของเราเนี่ยเนาะมีเข้ามาเราจะอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะ
ใช่ค่ะคันนี้ปี 2018 นะ ดอกเบี้ยพิเศษ 0% แถมได้ 2.79 ด้วย เครื่องมือใหม่กริปค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ เซ็ตเครื่องมือ ถ้าโอ้
เหมือนยังไม่ได้แกะใช้เลยนะพี่
ยังไม่ได้ใช้ค่ะ แล้วก็อยู่ด้านนี้นะ อ๋อดูก่อนนะคะ
โอ
ครบนะคะ
้ครบเลย
บันไดใหม่นะคะ แค่พี่ขวัญเหยียบขึ้นเหยียบลงเลยมีฝุ่นติดนะคะ พี่ขวัญ confirm ว่าคันนี้ใหม่มากน้องน้ำ น้องน้ำค่ะ confirm ลูกค้าอีกทีราคาเท่าไหร่ปีอะไรจ๊ะ
ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทค่ะปี 2018 นะคะเป็นตัว GL แท้ค่ะการันตีได้เลยไม่ใช่ตัวแปลงมา
ลูกค้าบอก เดี๋ยวเผื่อผมซื้อสดให้ไปส่งที่เหนือ ดูยางให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ
นี่ นะคะ ยางนะคะ ขอบ15นะคะ เดี๋ยวดูปีกันนะ เดี๋ยวหาปีกันนะน้องนุอยู่ไหนอะ
ลูกค้าบอกว่าถ้าไม่เอาเบาะนี่ลดได้ไหมครับ
อ๋อ อยากลดเท่าไหร่จ๊ะ อยากคุยเท่าไหร่คะเดี๋ยวพี่ขวัญหาขอบหายางไม่เจอ หายางไม่เจอนะคะ
กูดเยีย
เจอขอบแล้วแต่เจอ
นี่ปี 21
โอ้โห ปี 21 นะคะ บอกแล้วยางใหม่ ปี 2021 4 เส้นแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใครซื้อคันนี้หนึ่งยางไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ได้ยางใหม่เลยปี 21 นะคะ
เป็นยางของกู๊ดเยียด้วยนะคะ
ใช่ สีก็บางๆค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ กระจกก็สวย ฟิล์มก็สวยคันนี้
รู้แล้ว
ค่ะ
เคยมีลูกค้ามาถาม นี่เป็นสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นตัว GL ใช่ไหมพี่
ถูกต้องเลยค่ะ ถูกต้องแล้วก็มาไฟก่อนนะคะ ไฟตัวถ้ามาเริ่มต้นปี 14 จะต้องเป็นไฟขี้ปลานะคะ
ไฟขี้ปลา
นี่คือ GL นะคะ แต่ถ้าเป็น Economy จะต้องเป็นไฟอย่างนั้น ยันปี 18 19 20 ก็จะเป็นไฟไม่
อ๋อ มันจะเรียบๆเนาะความต่าง
ใช่ค่ะ
มันขี้ปลามันก็จะเป็น
ใช่ ให้คุณเป็นปีอะไรคุณก็จะเป็นไฟอย่างนี้นะ
แค่เราดูไฟเราก็รู้เลยใช่ไหมพี่
แต่คนแต่งรถคือมันเป็นโตโยต้าน่ะ มันบล็อกเดียวกันสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ค่ะ เปลี่ยนได้
เปลี่ยนอะไหล่ได้
และที่หลักๆเลย หลักๆเลย หลักๆเลยค่ะ Toyota Hiace
GL
GL ต้องติดมานะคะ ต้องติดนะคะ นี่เลยค่ะ จากศูนย์ต้องเป็นอย่างนี้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ จากศูนย์ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ที่ปัดน้ำฝน
ด้านบนด้านบนค่ะ GL ต้องมีมาที่ปัดน้ำฝนกับไฟ
อ๋อ
ดูก่อนค่ะ
อันนี้ไฟเบรกใช่ไหมพี่ขวัญ
นี่ ไฟเบรกดวงที่3ค่ะ
ไฟเบรกดวงที่ 3
หลุดไหมคะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้า ไฟนี่คือบ่งบอกเรื่องเป็นตัว GL แล้วนะ
มันสะดวกสบายนะพี่
พี่ขวัญจะไล่มาเรื่อยๆนี่คือ ไฟดวงที่3นี่คือ
ที่ปัดน้ำฝน
ที่ปัดน้ำฝนนะคะ นี่รูที่นี่นะคะ เห็นยังคะแตกต่างไหม แต่ถ้าเป็นตู้ทึบจะไม่มี นี่ค่ะ
ไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง
ไม่มีมานะ ไม่มีนะคะ ไม่มีอะไรมาให้คุณเลยนะคะเป็นไงคะ เริ่มแตกต่างแล้ว เริ่มเห็นหลาย
ปะ
ๆ ภาพแล้วนะ เปิดขึ้นมาก่อน
แป๊บ กว้างมาก
ไฟชัดเจ น
เหมือนเดิม
ผ้าม่านรอบทิศค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะเบาะไม่มีขาดแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ
ใหม่กิ๊บเลยบอก
คันนี้พี่ขวัญกับน้องน้ำกำลังรายงานอยู่ที่ Toyota GL โม่งน้อยนะคะ แท้ปี 2018 689,000 บาท
ไม่บอกสุดท้ายไม่มีที่วางน้ำให้อะครับ
ค่ะ
อะไรนะคะ
ไม่บอกสุดท้ายไม่มีที่วางน้ำให้อะ
อันไหนคะ
เนี่ยบ่อนี้แหละหลังสุดเนี่ย
โอ้ไม่รู้ใครจะวางอะค่ะ คุณน้อง
ใครจะมานั่ง
คงต้องคิดมากแล้ว ถ้ามีคนมาวางหลังตรงนี้นะคะ ต้องคิดมากนิดนึงแล้วนะคะผ้าม่านสวยค่ะนะคะ แผ่นด้านหลังใหม่มาก คุณลูกค้าค่ะ 689,000 บาทโตโยต้าโม่งน้อยนะคะ GL เครื่อง 3,000 เบาะ 11 ที่นั่งนะคะ ภาษี 1,900 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์พี่ขวัญลงสัญญาให้คุณเลย ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม
ซื้อของเรารถพร้อมใช้เลยต่อภาษีพรบป้ายทะเบียนเรียบร้อยไม่ต้องเสียเวลาเราจัดการให้ใช่ป้ายถูกต้อง
ให้ ได้เลยใช่ ใช่เลย ป้ายถูกต้อง น้ องน้ำเดี๋ยวพี่ขวัญพาดู ป้ายสีฟ้านะคะก็คือป้ายบุคคลนะคะป้ายฟ้าบุคคลนะคะก็คือเป็นป้ายที่นั่งนะคะอันนี้ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นรถบรรทุกจะต้องเป็นสี
สีเขียว
อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ
เป็นสีเขียว
เห็นไหม คนละรอยอกันนะคะคนละรอยอนะเห็นไหมจะแตกต่างแล้วนะคะป้ายบรรทุกจะต้องสีเขียวแล้วก็ต้องสำหรับ
สีเขียว
บรรทุกนะ
บรรทุกของ
ป้ายฟ้าสำหรับที่นั่งก็ต้องเป็นที่นั่งก็คือต้องมีเบาะ
ใช่เอาไว้สำหรับขนคน
นะตามก ฎหมายนะคะยางใหม่มากเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันค่ะ มาดูด้านหน้ากันนะคะ คันนี้นะ ล็อกเบรกครบนะคะแอร์แบ็กเรือนไม้นะคะคันนี้นะไม้แสนกว่าไม่เยอะค่ะคุณลูกค้าค่ะไม้160,000ไม่เยอะค่ะคุณลูกค้าค่ะได้รถสวยขนาดนี้พี่ขวัญเปิดฝั่งนี้ดูหน่อยเดี๋ยวเอาแกะให้ดูเลย อ่ะ ดูเลยค่ะ อยากดูมุมไหนดูเลยค่ะ ไม่สวยไม่กล้าโชว์นะคะต้องสวยเห็นไหมเหลี่ยมเหลิมอยู่ครบหมด นะคะไม่มีชนนะคะ สวยขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้ต้องกฤษฎากู๊ดคาร์นะ
แกะของเพิ่นอีกแล้วเพิ่นกสิโจมให้เฮาอีกได้บัดที่นี่
แกะก็ใส่เข้าไป
หรือติดให้มันคือเก่า
ลูกค้าดูในไลฟ์สดจะได้เห็น
โอเค ใช่แกะให้ดูขนาดนี้แล้วลูกค้าจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเลย
แล้วรถพวกนี้ส่วนมากจะหายคืออะไรรู้ไหม
อะไรหายคะ
รู้ไหมนี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ยางปิดตัวนี้ ถ้ารถไปเก็บสีหรือว่าอู่สีหรือว่าอะไรจะ ส่วนมากตัวนี้จะหายนี่คือรางน้ำฝนนะคะเวลาฝนไล่ฝนตกบนหลังคามันจะตกลงมาตรงนี้ นะคะเนี่ยค่ะ เม็ดก็จะอยู่เต็มอยู่เหมือนเดิม เนี่ยค่ะบานประตูสวยมากนะนุอันนี้ ด้านหน้าจะบ่งบอกว่าเป็นตัว GL ก็คือระบบกระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง
ปรับไฟฟ้านะคะให้ลูกค้าดูเลยนะคะล็อกเลิกนะคะคันนี้สวยค่ะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะคะเนี่ยพี่ขวัญที่พี่ขวัญเคยพูดเรื่องทุบกระจกใช่ไหมน้องโนะ
ครับผม
ที่ว่าคุณถ้าคุณติดอยู่ในรถแล้วเกิดอุบัติเหตุ
จ้ะ
คุณต้องพยายามทุบกระจกบานอะไรคะบานใหญ่เห็นไหม
บานใหญ่
นี่ค่ะ
ว่าบอก
สติ๊กเกอร์เขาจะให้ทุบกระจกบานใหญ่ค่ะ บานนี้กับบานนี้ บานนี้ทุบยังยากกว่าบานนี้นะคะ เพราะว่ามันมีความเล็กแล้วความเล็กความแข็งของมันจะเยอะแต่ถ้าความกว้างมันจะเปราะกว่ากันเขาถึงจะเน้นให้ทุบตัวนี้
อ๋อทุบบานที่ใหญ่ที่สุด
นะคะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรช่วยคนต้องทุบกระจก
จ้ะ
พยายามมองบานใหญ่เป็นหลักนะจ๊ะ
อ๋อ
คุณใช้เวลาทุบแตกต่างกันเลย
บอกแล้ววันนี้มาไลฟ์สดกับอาจารย์
เดี๋ยวเปิดด้านหน้ายังคะ
เปิดแล้ว
มาโอ้โหนะคะ
ใหม่กิ๊บ
ด้านหน้านะคะคุณลูกค้าขานะใหม่มากค่ะนะคะคันนี้นะคะคอยแอร์นะคะ ตัวเลขเครื่องนะคะหม้อลมเบรกสวยๆค่ะ หม้อลมเบรกสวยๆเลยนะคะคันนี้นะ ไม่มีตำหนินะคะคุณลูกค้าขาใหม่ๆเลย
ดูสิคะพี่หม้อใส่น้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำปัดน้ำฝนเนี่ยถ้าเป็นรถที่แบบว่าตากแดดหรือใช้มานานมัน
เอารถตัวเองก่อนเอารถตัวเองก่อน
กรอบเบิดแล้วหนูกระแทกหอดฝาแต่รถคันนี้มันไหม
กรอบ ถ้ารถไม่มีการดูแลนะกลับไปดูรถตัวเอง ฝาจะแตก
ฝาจะแตก
หนูจะกัด
หนูจะกัด
ขอบยางจะโดนหนูกัด กรุณากลับไปดูรถตัวเอง
<laughs>
เวลาติรถเต็นท์สังเกตปุ๊บกลับไปดูรถตัวเองเลย อ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นพื้นฐานมันเป็น basic แต่คันนี้มันบอกว่ารถดูแลดีมามากๆเลยค่ะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
confirm อีกรอบจ้ะ ราคาเท่าไหร่
รถคันนี้นะคะปี 2018 นะคะอยู่ที่ 689,000 บาทค่ะเป็นตัว
ได้ค่ะ
GL นะคะ
GL แท้เลย confirm เลยนะคะ
GL แท้
อันนี้นะคะเป็นฝากระโปรงและสีเดิมจากโรงงานนะคะคุณลูกค้าสติกเกอร์ที่อะไรที่ควรมีก็ยังมีอยู่มอก.หาซื้อไม่ได้นะคะมอก.หาซื้อไม่ได้นะคะคันนี้ต้องได้จากโรงงานเท่านั้นแล้วก็นี่ส่วนมากรถตู้
มี
ตัวนี้ตัวจุกตัวนี้จะหายเห็นไหมคะ
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะพี่
เหมือนแบบกันออกนี่ค่ะนะเดี๋ยวดึงยากนะไม่ต้องไปดึงอันนี้เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า
เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวโดนด่า
นะอันนี้นะคะพี่ขวัญบอกเลยบางคันนะเอา ฟองน้ำไปอัดไว้แต่ไม่ได้มีผลอะไรนะ ไม่มีติดก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยัง มีใหม่ๆอย่างเงี้ยก็แปลว่ารถเขาดูแลมาดีจริงๆนะ
ก็คือมาจากเดิมๆเลย
ใช่
มันก็เลยยังอยู่
ใช่ใช่ค่ะ สวยอยู่ค่ะนะคะ
ดูน็อตเดิมทุกอย่างเดิมเลย
ไฟนะคะใส่แจ๋วนะคะคุณลูกค้าค่ะไฟใส่แจ๋วนะ อ่ะภาษีล่ะคะ
อันนี้เดี๋ยว
ภาษีหมดวันไหน8 พฤศจิกาเดี๋ยวต่อให้เลย ต่อภาษีอ้าวคันนี้ใครซื้อคันนี้ฟรีพรบ
รถของเราทุกคันต่อให้ ใช่
ภาษีให้เลยค่ะคุณลูกค้า
เราต่อให้เรียบร้อยเลยค่ะ
แถมส่งถึงหน้าบ้าน ฟรีไม่เก็บตังค่ะ
ฟรีค่ะ 77 จังหวัดเราไปทุกที่ทุกแห่งหนท่านจะอยู่ที่ไหนลำบากขนาดใดอยู่อีสานเหนือใต้เฮาก็ไปส่งเด้อจ้า
76
77
ไม่มีตรัง
โอ
ช่วงนี้คน้ไม่มีตังเลยได้แค่76
ย
จังหวัดนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่สนใจโม่งน้อยนะแล้วก็วันนี้พี่ขวัญกับน้องน้ำก็ให้ดูแทบจะทุกมุมอะแต่ถ้าบอกว่าอุ้ยมุมนี้ไม่เห็นนะคะเวลาคุณเปิดเข้ามาใน
พอดีมีตรัง จ้ะ
โฆษณาของกฤษดา
ใช่ในเว็บไซต์
จะมี รีวิวอันนี้ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ
คุณสามารถเปิดดูพร้อมรูปรถได้เลยคุณตัดสินใจได้เลยนะคะ
ใช่ จะมี รูปทุกซอกทุกมุมหน้าหลังท้ายภายในภายนอกมีครบถ้วนหมดเลยค่ะ
แล้วก็คันนี้ก็จะแนบด้วยวิดีโอเราสองคนคุณสามารถตัดสินใจกลางอากาศได้เลยและคุณซื้อกับเซลล์ท่านไหนก็ยินดีด้วยคุณได้รถดีแน่นอนแต่ถ้าจะซื้อกับพี่ขวัญ
ใช่
0863159977 ถ้าจะซื้อกับน้องน้ำ
083-222-2203 203 ค่ะ
ก็คือเบอร์เดียวกับแอดมินแต่แค่บอกว่าอยากคุยกับน้องน้ำหนึ่งค่ะ
จ้า ใช
อ่ยากคุยกับพี่ขวัญค่ะ รถตัวนี้เดี๋ยวน้องแอดมินเขาแจ้งความประสงค์ของคุณมานะคะ แล้วก็พรุ่งนี้หวยออกแล้ว
ค่ะ ก็วันนี้ก็เห็นหนูไง พรุ่งนี้ไม่เห็นแล้วล่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำหน้าที่ใบ้หวยนะคะ
เขียน ใบลาออกไว้
โอ้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นพี่หยุดวันเดียว
อ๋อ
หยุดไปใบ้หวยวันเดียวไม่ต้องถึงขนาดนั้น หนูกลัวพี่ขวัญคิดถึงหนูไง
โอ้นะคะนึกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเขียนใบลาออกไว้ระวังเขาจะไม่ให้กลับคืนมานะคะ
<laughs>
นะคะเพราะพี่ขวัญทำมาแล้วค่ะนะคะไม่ถูกค่ะนะคะเข้าใจนะคะ ที่ติดตามกฤษฎากู๊ดคาร์วันหวยออกวันอะไรเราขายหมดนะ
จ้า เราขายทุกวันเปิดทุกวันค่ะ
ขาย เพราะฉะนั้นโอนจองได้เลยวันนี้โอนจองได้ไหม
ได้พี่
โอนเข้าที่ไหน
โอนเข้าที่บริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราค่ะ เป็นบัญชีของบริษัทโดยตรงเนาะไม่ต้องกลัวว่าเงินมันจะตกหล่นไปไหน
ค่ะ ถูกต้องค่ะน้องน้ำเยี่ยมค่ะนะคะของเรานะคะเป็นเซลล์ประจำที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเพราะฉะนั้น
ปลอดภัยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เรามีตัวตนจริงถ้าคุณอยากมั่นใจในการโอนเงินก่อนโอนเงินนะคะคุณโทรเข้าเบอร์หลักและถามว่าเซลล์คนนี้เซลล์น้ำมีอยู่
เซลล์น้ำหนึ่งอยู่ไหม
มีจริงไหมเป็นเซลล์จริงไหมเซลล์พี่ขวัญมีจริงไหมเซลล์คุณน้องเต๋าเซลล์ภูทรอยู่จริงไหมเซลล์น้องอ้อมอยู่จริงไหมเซลล์น้องตาอยู่จริงไหมคุณติดตามไว้เลยนะคะ
มีจริงไหม โทรเช็คตรวจสอบได้เนาะพี่เนาะ
ใช่เพราะว่าแอดมินเรามีอัปเดตพนักงานตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
นะคะอัปเดตตลอดเวลาแค่ เราจะมีอัปเดตชื่อแม้แต่กระทั่งชื่อพนักงานเนาะ
ใช
ตรวจ่ สอบได้จริงๆค่ะของเราตรงไปตรงมาแม้กระทั่งการโอนเงินการซื้อขายรถการ ส่งมอบรถเรามีหลักฐานยืนยันให้หมดวันนี้มาแค่น้ำจิ้ม ท่านใดที่ตัดสินใจในการดูวันนี้ได้
ดูวันนี้ได้
โอนจองเพียง
1,100 บาทเท่านั้นค่ะ
แต่ถ้าคุณจะตัดสิทธิ์คันนี้เลยฉันล็อกคันนี้เลยโอนเลยเท่าไหร่ดี
100,000เลยดีกว่า
จบเลย
100,000จบเลย ลบออกจากโฆษณาเป็นของคุณทันที
เยี่ยมค่ะน้องน้ำค่ะอยู่ที่คุณอยากได้หรือไม่ได้วันนี้พวกเราสองคนเป็นแค่ตัวแทนบริษัทแต่ถ้าอยากซื้อกับเราอยากซื้อกับพี่ขวัญกับน้องน้ำหนึ่งโอนจองมาได้เลยนะคะวันนี้ลาก่อนขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้ถูกหวยไปด้วยกันวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้า